นี้พามาร้านลับๆที่เมืองระยองจ้า ขอคนละหนึ่งไลค์นะ
โอจิซังค่ะ เป็นร้านน่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ คาเฟ่และขนมนะคะ ดีมากๆเลยบรรยากาศดีมากพาคุณพ่อคุณแม่นะคะมา
ร้านจิ๋วแต่แจ๋ว แอร์เย็นเฉียบ
จอดรถได้หลายคันนะคะ ตรงนี้คือเมืองระยอง ถนนเส้นเดียวกับโรงพยาบาลกรุงเทพระยองจ้า มาง่ายมากๆ ที่จอดเยอะค่ะ เมนูแรกเลยนะคะ มัทฉะนะคะ ทุกคน หอมนมนะคะ สั่งหวานน้อยมากลิ่นหอมเวลาเรากินของอร่อยเราก็อยากให้คนที่เรารักมากินด้วยเนาะ จริง ๆ วันนี้นะคะ เจ๊กุ้งเป็นคนแนะนำมานะคะ เลิศมากมาด้วยกันฉ่ำพยาบาลอ้วนก็กินไปเลยค่ะ2แก้วเลยค่ะทุกคน ก็เขาบอกว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ พอกินเสร็จแล้วก็ไปโรงพยาบาลเลย <laughs> เมนูนี้คือกาโต้ค่ะ กรอบนุ่มหอมอร่อยมาก มินิกาโต้ มินิกาโต้ ข้างนอกอากาศร้อนจับใจนะคะ แต่ข้างในอากาศเย็นชุ่มฉ่ำค่ะทุกคน แอร์เย็นมินิมอลนะคะ สถานที่ดี ถ่ายรูปสวย ขนมคืออร่อย เครื่องดื่มคือกลมกล่อมนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ มีความ homey นะคะ มาเมืองระยองก็อย่าลืมแวะมาร้านนี้ก็แล้วกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูนะคะ เครื่องดื่มอันต่อไปกันค่ะ อันนี้เป็น
เมนูนี้คือนมคาราเมลใส่ไข่มุกอร่อยหวานมาก เรามาชิมกันดู
เค้กอะไรก็ไม่รู้ หอมนุ่มอร่อยมากเลย
ไปอ่านดูตรงนั้นนะลูกมัทฉะอะไรนะ
texture ก็จะนุ่มๆนะคะ ครีมที่ราดแล้วก็ตัวถั่วแดงนะคะ เข้ากันได้ดีมาก มัชเมลโล่มัทฉะนะคะ อันนี้คือชิ้นที่2นะคะ ชิ้นแรกเนี่ยเป็นหลานกินไปนะคะ
มากินมัทฉะมาเมโลกันวันนี้
นางบอกว่าหวาน
มัทฉะมัชเมลโล่
กลมกล่อมอร่อยนะคะ แต่มันก็จะมีผงชาเขียว
หวานอร่อย
หอมไหม
เด็กๆอาจจะรู้สึกไม่ค่อยชินนะคะ แต่ว่าได้กลิ่นแล้วก็รสชาติเข้าไปนะคะ
เสร็จแล้วก็ตามด้วยเครื่องดื่มเนาะมันน่าจะเลิศมาก
มันเข้ากันได้ดีมากเลย เค้กเลมอนนะคะ กลมกล่อมมากๆเลยนะคะ หวานนุ่มหอมอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่แบบคือรสชาติความเปรี้ยวอย่างเงี้ยมันตัดเลี่ยนนะคะ อร่อยกินแล้วรู้สึกเจริญอาหารดี
ดูแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วย